สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 11 นะคะ วันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2565 นะคะ วันนี้มาพบกับแนวทางฮานอยนะคะ แนวทางฮานอย เมื่อวาน มาดูเมื่อวานนะคะ ช่วงนี้ฮานอยเข้ายากมากเลยเล่นยากมากนะคะ มาดูเมื่อวานที่แอดให้ไปนะคะ ตัวเด่นแอดให้ไป914839 นะคะ วิ่งรูด3กับ4ฟัน3เนาะฟัน3เขาเข้าแค่ตัวฟันนะคะ ฟัน3รอบปกตินะคะ6336แล้วก็มาเข้าตัวเลขเบิ้ล VIP นะคะ22เนาะช่วงนี้ก็เข้ายากหน่อยนะคะแอดจะมีวิธีการเล่นในแนวทางของฮานอยนะคะถ้ารอบแรกๆเขาตัวไหนเข้ามาบ่อยเขาจะตามกันมาเลยนะคะ ทุกคนลองเล่นดูนะคะ และแอดเคยลงคลิปไว้เป็นแนวทางนะคะว่าเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะข้างล่าง เพราะว่าเขาจะออกซ้ำๆตัวเดิมนะคะของฮานอยเหมือนรอบแรกนะคะโอเค เมื่อวานเข้าแค่22แล้วก็วิ่งรูด3ฟัน3นะคะ เรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้ตัวเด่นแอดให้ไปนะตัวเด่นวันนี้นะคะ1 1 3 6 0 5 1นะคะ วิ่งรูด5กับ6นะคะ วันนี้วิ่งรูด5กับ6จับวินในตารางค่ะ3003 5005 5665 3553 1001 3663 1331แล้วก็5115นะคะกันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ล11นะคะกันเบิ้ล11แล้วก็จะมีตัวไหนอีก00จะมาไหม00 77นะคะ00นานๆเขาจะมานะคะ ทุกคนเปลี่ยนเป็น44ก็ได้นะคะ00น่าจะไม่มานะคะหรือว่าเขาจะมาแอดเปลี่ยนให้เป็น44เนาะเพราะ0กับ4ตัวเดียวกัน ทีนี้ ตัวเด่นก็จะประมาณนี้นะคะ136 051วิ่งรูด5กับ6นะคะวิ่งรูด5กับ6วันนี้แอดให้ฟัน5นะคะ ช่วงนี้เข้าบ่อยทุกคนก็เข้าเล่นวิ่งรูดไปก่อนนะคะดู เขาไปก่อน ตัวเจาะ3003 5005 5665 3553นะคะแล้วก็1001นะคะ เน้นจับวินในตารางนะคะเน้นจับวินในตาราง ตัวที่แอดไม่ได้เอามาวันนี้ก็จะมี60066นะคะแล้วก็6116นะคะทุกคนก็เอาไปจับวินได้เลยนะคะมีแค่2ตัวที่แอดไม่ได้เอามาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเช้าดาวโจนส์เข้าอีกแล้วค่ะดาวโจนส์เข้า6996ไหม ดาวโจนส์เข้าทุกวันเลยนะคะ เฮงเฮงรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์ตั้งแต่รอบเช้าถึงรอบดึกของดาวโจนส์นะคะวันนี้ ไปแล้วค่ะ